วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เพชรจินดา บ้านนาบอน ตำบลนาบอน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2564 มีเนื้อที่ทั้งหมด 96 ไร่ 384 งาน 38,400 ตารางวา มีนางบุญเรือง วาศรีดาเป็นประธานกลุ่ม บริหารงานโดยมุ่งหวังเพื่อพัฒนาให้เป็นสถานที่ฝึกอบรม ถ่ายทอดแลกเปลี่ยนและศึกษาเรียนรู้ ด้านหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ควบคู่กับการส่งเสริมพัฒนาต่อยอดแหล่งท่องเที่ยวชุมชน และเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียง อีกทั้งยังมีการสั่งสมสืบสาน อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างความมั่นคงและยั่งยืนในชุมชน วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เพชรจินดา มีการดำเนินการบริหารจัดการกลุ่มในรูปแบบค่อยเป็นค่อยไป ตั้งแต่ขั้นการวางแผนการดำเนินงานร่วมกับสมาชิกในกลุ่ม มีการกำหนดการดำเนินงานอย่างเป็นระบบให้มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่และสภาพแวดล้อม มีการจัดทำแผนการดำเนินงาน มีกฎระเบียบที่ร่วมกันจัดตั้งขึ้นกับสมาชิกในกลุ่ม มีการประสานงานกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ในการให้ความรู้ ความคิดเห็น และการสนับสนุน จนถึงขั้นตอนการปฏิบัติตามแผนการดำเนินงานของกลุ่ม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ จนก่อเกิดเป็นสถานที่ฝึกอบรม เผยแพร่ความรู้เรื่องศาสตร์พระราชา วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เพชรจินดา เป็นศูนย์รวมข้อมูลและข่าวสารสาระความรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้เท่าทันสถานการณ์โลก มีการรวบรวมภูมิปัญญาท้องถิ่น บวกกับองค์ความรู้ด้านปราชญ์ชาวบ้าน มีการจัดเก็บข้อมูลให้เป็นหมวดหมู่ มีความชัดเจนเป็นรูปธรรม ประชาชนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการสืบค้นข้อมูล ศึกษาและเรียนรู้ได้ทุกเวลา พร้อมกับพัฒนาเครือข่ายการทำงานที่มีการเชื่อมโยงประสานระหว่างบุคคล องค์กรหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ที่มีฐานความคิด มีวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายเดียวกัน ก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพใหม่ ทั้งรูปแบบการเรียนรู้และการลงมือปฏิบัติจริง ตลอดจนถึงการสร้างสรรค์นวัตกรรมการสนับสนุน และการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ชัดเจน เป็นที่ประจักษ์แก่ชุมชนและสังคม วัตถุประสงค์ในการดำเนินงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เพชรจินดา ประการสำคัญคือ เน้นการบริหารจัดการของกลุ่ม โดยดำเนินงานตามกรอบภารกิจเป้าประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นสื่อกลางในการเชื่อมโยง เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานสู่ชุมชน ด้วยความเป็นกลางในการนำเสนอข้อมูล ควบคู่กับการส่งเสริมและพัฒนาสถานที่ฝึกอบรม และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เพื่อสร้างความมั่นคงและยั่งยืนแก่ชุมชน ทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีแก่ผู้ที่เข้ามาใช้บริการ ทั้งในเขตพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียง ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือและสร้างการยอมรับจากชุมชน หน่วยงานและภาคีเครือข่าย ส่งผลให้วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เพชรจินดา กลายเป็นองค์กรแบบอย่างในการให้บริการ ทั้งในด้านสถานที่ฝึกอบรม และการให้บริการด้านการท่องเที่ยวชุมชนอย่างมีเอกภาพ วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เพชรจินดา มีการบริหารจัดการพื้นที่ออกเป็นสัดส่วนที่ชัดเจน เช่น ห้องอบรม โรงอาหาร บ้านพัก ห้องน้ำ ฐานการเรียนรู้ต่างๆ และจุดบริการนักท่องเที่ยว เป็นต้น อีกทั้งยังมีการรู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่า เช่น การนำกากกาแฟไปใช้แปรรูปเป็นอาหารเลี้ยงไส้เดือนดิน เพื่อผลิตปุ๋ยอินทรีย์มูลไส้เดือน เป็นต้น นอกจากจะเป็นการลดต้นทุนการผลิตแล้ว ยังกลายเป็นนวัตกรรมการผลิตที่สอดคล้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวม BCG โมเดลอีกด้วย วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เพชรจินดา เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้แสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหลักการบริหารจัดการศูนย์ฝึกอบรม เพื่อเป็นการขับเคลื่อนและขยายผล ให้เป็นศูนย์เรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรต้นแบบของชุมชน รวมถึงองค์กรหน่วยงานต่างๆ นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางบูรณาการกิจกรรมการเรียนรู้ และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่น่าสนใจของชุมชน ภายในอำเภอคำม่วง เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนในพื้นที่ และพื้นที่ใกล้เคียง เป็นการสร้างโอกาสในการเรียนรู้ให้แก่เด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ เพื่อให้เป็นอนาคตที่เข้มแข็งของชาติ วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เพชรจินดา ให้ความอนุเคราะห์ถ่ายทอดขยายผลให้กับชุมชนและคณะกรรมการหมู่บ้าน ในการจัดโครงการกิจกรรมฝึกอบรม โดยอำเภอคำม่วงเป็นแกนกลางสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้ และการสนับสนุนโครงการต่างๆ มีการนำประชาชนเข้ามาศึกษาเรียนรู้ รวมถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน อันเป็นประโยชน์แก่ประชาชนในอำเภอคำม่วงนำไปสู่การพัฒนาชุมชนในเขตพื้นที่ของตนเองอย่างยั่งยืน จากการร้อยแรงสานใจในการมุ่งมั่นและยึดมั่นในปณิธาน สู่การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในการดำเนินงาน ส่งผลให้วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เพชรจินดา กลายเป็นศูนย์ฝึกอบรมที่ได้มาตรฐาน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ทั้งในด้านสถานที่ฝึกอบรม ศึกษาดูงานและหลักสูตรการให้ความรู้ ทำให้วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เพชรจินดา กลายเป็นอุทยานการเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรชุมชนที่สำคัญ ส่งต่อความรู้สู่ชุมชน สถานศึกษา หน่วยงานภาครัฐและเอกชน นอกจากนี้วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์เพชรจินดา ยังได้รับการยกย่องให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรระดับประเทศ โดยได้รับรางวัล Popular Vote จากการแข่งขันโครงการการประกวดแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร โดยกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ประจำปีพุทธศักราช 2564